ก็จะเป็นการบ้านครั้งที่ 5 ข้อที่ 8 นะครับเป็นการนับเลขฐาน16เพิ่มขึ้นทีละ 1 นับจาก 0 ถึง F ครับ คือ 15 นั่นเองครับวนไปเรื่อยๆ ออกจาก LED ทุกๆ 5 วินะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นการเซต LED ครับ ก็จะเหมือนกับข้อ 7 เลยนะครับ ก็เซตเหมือนเดิมครับ แต่เราแค่จะเนี่ยครับก็เซตเหมือนเดิมเลยครับผม แล้วก็มา output LED ก็เหมือนเดิมครับ ก็เป็นการตัว output เหมือนเดิมครับ move ค่าเข้าแล้วก็โหลดค่าปุ๊บก็กลับบิตแล้วก็ให้ไปแสดงที่พอร์ต A นะครับ output ที่พอร์ต A แล้วก็ป๊อปค่าคืนเหมือนเดิมเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นการ increase นะครับ ก็เพิ่มขึ้น 1 ค่าครับ แล้วก็ compare ส่วนตัว compare ก็เหมือนเดิมครับ แต่เราจะเปลี่ยนจากตัว A เป็นตัว F นะครับ เพราะว่าเราสนใจที่ เรียกว่า เลขฐานเลขตั้งแต่0ถึง15นะครับ เราเลยต้องใช้ตัว F นะครับ ก็ที่บวกขึ้นไปเรื่อยๆให้ค่ามันถึง 15 นะครับ ครับผม แล้วก็จะเป็นตัว BREQ เหมือนเดิมครับ ก็คือเทียบค่า ถ้าเท่ากันปุ๊บก็ไปทำงานที่ reset นะครับ ตัว reset ก็เหมือนเดิมครับ ก็เคลียร์แล้วกลับไปที่ loop เหมือนเดิมครับ เพื่อกลับไปที่ loop ก็ output LED เหมือนเดิมครับ แล้วก็หมดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีอะไรแค่ต่างกันแค่ตัวของ R17 ก็คือเหมือนโค้ดข้อ 7 นะครับ ข้อ 8 แค่เปลี่ยนตัวของ R17 ที่เป็น A เป็น F นะครับ ก็คือจากค่าที่เป็นสูงสุดเป็น 10ก็ให้เป็นตัวของ 5 นะครับ ครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นการแสดงผลของการบ้านครั้งที่ 5 ข้อที่ 8 นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 1ทุกๆ 5 วินะครับ เป็น 16 เป็นจนตั้งแต่ 0 จนถึง 15 นะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ามัน 5 วิทีละบิตนะครับ ครับ เรียบร้อย